เอวเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา พาราณสียัง วิหรติ อิสิปตเน มิคทาเย ตัตโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ ทเวเม ภิกขเว อันตา ปัพพชิเตนะ นะเสวิตัพพาโย จายัง กาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโค หีโน คัมโม โปถุชชนิโก อนะริโย อนัตถสัญหิโต โยจายัง อัตตกิลมถา นุโยโค ทุกโข อนะริโย อนัตถสัญหิโต เอเต เต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะวะ สังวัตติ กตมา จะสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาค อภิสัมพุทธา จักขุ กรณีญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อายะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยทิทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อยังโข สา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโข ปนะ ภิกขเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง โสกะปะริเทวทุกขโทมะนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิชังนะละพันติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะปัจจุปาทานักขันธาทุกขา อิทังโข ปนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตัตตะตัตตา อภินันทินีเสยยทิทัง กามตัณหาภวตัณหาภิววตัณหา อิทังโข ปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรโธอริยสัจจัง โยตัสสาเยวะตัณหายะอเสส วิราคะนิโรโธจาโค ปฏินิสันโคมุตติอานาระโย อิ ทังโข ปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังโขทุกขังอริยสัจ จันติเม ภิกขเวบุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริเลยยันติเม ภิกขเวบุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขัง อริยสัจจัง ปริเยยยันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทัง ทุกขสมุทโย อริยสัจจัน ติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทัง ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปหาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทัง ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปะหีนันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขนิโร อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทัง ทุกขสมุทัย ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทัง ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ จังภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิยาวะกีวันจะเม ภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการัง ยถาพุทธังญาณทัสสนัง นะสวิสุทธังอโหสิเนวะ ตาวาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสัสสัมมณพรหมนิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมพุทธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสัสสัมมณพรหมนิยาปชายาสเทวมนุสายานุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะ ปะนะเมทัสสนัง อุทปาทิอกุปาเมวิมุตติอยมันติมา ชาตินัตถิธานิปุนัพพโวติ อิธัมมโวจะภควาอัตต มะนา ปัญจวัคคียา ภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิตัง อะภินันทุง อิมัสมิงจะปะนะเวยาการัสมิง ภัญญะมาเน อายสมโตโกณฑัญญัสสะ วิระชัง วีตะมะรังธัมมจักขุง อุทปาทิ ยังกิญจิ สมุทยธัมมัง สัพพันตัง นิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภะคะวตาธัมมจักเก ภุมมาเทวะ สัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภะคะวตาพาราณสียัง อิสิปตเนมิกทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อปฏิวัติยัง สมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวา พรามุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติพรุมานังเทวานังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมานรตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรนิมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวาพรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสียัง อิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปฏิวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรามุนาวาเกนะจวาโลกัสมินติอิติหเตนะคะเนนะเตนะมุหุเต นะยาวะพรหมโลกา สัทโธ อัพ ภุคคัจฉิอยัจจะ ทะสสหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอราโลโอภาโสโลเก ปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัฏฐโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญติอิติหิตังอายสมโตโกณฑัญญัสสะอัญญาโกณฑัญโญตะเววะนามังอโหสีติ